มาสวัสดีครับแฟนๆวัสพล มาวันนี้เราพามาชม Hilux Travo Smart เจ้า Travo Smart แน่นอนครับมากับขุมพลัง สองพันแปดร้อย ซีซี มีทั้งเกียร์ manual เกียร์ออโต้ครับให้เลือก สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรครับในเกียร์ออโต้แรงเหลือๆ อ่ะซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะครับตรงคิ้วซุ้มล้อ ด้านข้างครับไม่ได้ใส่มาให้นะนะครับในรุ่น Smart อันนี้คือเราต้องครับ ซื้อเพิ่มเติม นะครับซื้อเพิ่มเติม มีเลือกนะครับเป็นสีดำด้านครับสีดำเงาครับสีเดียวกับตัวรถหรือสีขาวครับ สีอื่นๆนะครับมีเลือกครับทุกสีเลยเนาะนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับก็สั่งซื้อเพิ่มเติมครับให้มันดูหล่อขึ้นเนาะนะครับ ให้มันเทียบกับรุ่นอื่นแบบสวยๆเลยครับ เพราะในรุ่นพรีเมียมใส่มาให้เรียบร้อยนะครับเหลือในรุ่น Smart เนาะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับไม่ได้ใส่มาให้ครับไฟตัดหมอกในรุ่น Smart ส่วนไฟหน้านะครับ แน่นอนครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ครับ bi-beam นะ bi-beam ครับไฟสูงไฟต่ำครับอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนไฟเลี้ยวครับแล้วก็ไฟรีนะครับเป็นหลอดไส้ เอาไปใส่ในรุ่นตัวพรีเมียมได้ไหมนะครับไฟหน้าใส่ได้ครับ เป็น accessory เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไหล่แท้นะเป็นอะไหล่แท้ก็สั่งซื้อ ครับ ในรุ่น พรีเมียมเอามาใส่ในเกรด Smart ได้เช่นเดียวกันนะครับรถก็จะดูหล่อขึ้นดุขึ้น อ่ะแน่นอนครับในส่วนของด้านหน้าครับ มีเซ็นเซอร์ครับ ด้านหน้าสองจุดแล้วก็ด้านท้ายอีกสี่จุดครับเป็นเซ็นเซอร์อ่าเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันหกจุดแล้วก็ มีระบบเตือนก่อนการชนนะครับด้านหน้ามาให้ ครับแล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวอันนี้ใส่มาให้เลยนะครับ ส่วน ตัวโลโก้ Toyota นะครับก็เป็นสีเงินนะครับส่วน พื้นหลังนะครับก็เป็นสีดำด้าน ถ้าได้ดำเงาก็อยู่ในตัวพรีเมียมขึ้นไปเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนนะครับ กันชนก็เป็นชิ้นเดียวอ่าไม่ใช่ชิ้นเดียวสินะครับ จะเป็นแบบสองชิ้น ช่องระบายอากาศนะครับจะเป็นแบบรังผึ้งสีเดียวกับตัวรถนะครับ สามารถเขาเรียกว่าตกแต่งเป็นสีดำเงาได้นะครับก็เป็นอ c เซสซอรี่ครับสามารถสั่ง เพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็ตรง กันชนนะครับด้านล่างครับจะเป็นสีดำด้านนะครับถ้าใครอยากได้ สีอื่นก็สั่ง ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ แข้งกันเครื่องครับด้านล่างก็เป็นสีดำ โอเคประมาณนี้ คันที่เราเห็นนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะนะครับส่วนเกียร์เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับว่าเกียร์ manual นะครับ คันเกียร์ จะแตกต่างกับเกียร์ออโต้ไหมนะครับ เราจะเห็นเส้นสายครับฝากระโปรงด้านหน้าครับอันนี้เป็นการออกแบบนะครับเขาเรียกว่า เป็นแบบไซเบอร์ซูโม่นะครับไซเบอร์ซูโม่ครับซึ่งเป็นการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้เขาเรียกว่า รถแหวกอากาศทำทำให้อากาศนะครับไม่ต้านรถเนาะ ทำให้รถ เฉียวนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดเลย อ่ะเราอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าในตัว เกียร์ manual นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตร ในเกียร์ manual ครับประหยัดน้ำมันนะครับ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้โหประหยัดนะประหยัดประหยัดเครื่อง สองพันแปดร้อย ด้วยนะครับ เกียร์ manual อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรอือหืออ่าแน่นอนครับก็มีการอ่า อัปเกรดกล่องครับ อี ซี ยู สามสิบสอง บิตนะครับรวมถึงพวกหัวฉีดนะครับ ไอ อาร์ ทำให้ประหยัดน้ำมันครับ มากๆแล้วก็รวมถึงนะครับมีการปรับจูนของเครื่องยนต์ แล้วก็ใส่ระบบ Auto Stop Start เข้ามาให้นะครับ อันนี้ใส่มาทุกเกรดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมที่ล้อกันนะครับ ล้อเป็นสีดำนะครับล้อเป็นสีดำด้านนะนะครับเป็นสีดำด้านครับ ลายนี้นะครับอยู่ใน รุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่น Smart แล้วก็พรีเมียมอืม ผมว่าแม็กมัน ดุดีนะแม็กมันหล่อดีนะครับ อันนี้ ให้มาขอบสิบเจ็ดนิ้วนะนะครับ ให้มาขอบสิบเจ็ดนิ้วสองหกห้าอ่ะเดี๋ยวให้ดู สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับ ยางที่เราใส่นะครับจะเป็นยาง all terrain นะนะครับ อ่าส่วน ยี่ห้อยางนะครับมันแล้วแต่ล็อตนะครับล็อตนี้อ่าก็จะเป็นโยโกฮาม่านะครับ อ่ะ ดิสเบรกนะครับ ล้อหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าครับหลังจะเป็นดัมอยู่นะครับในรุ่น Smart นะ ถ้าในตัวพรีเมียมถึงจะใส่ดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮครับอันนี้จะเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะ อ่ะ ช่วงล่างด้านหน้าครับอิสระปีกนกคู่นะครับส่วนด้านหลังครับก็จะเป็น แหนบซ้อนนะครับสามแผ่นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะด้านหลัง แล้วก็ฟอนต์นะครับ Hilux อยู่ตรงด้านข้าง อ่าฟอนต์ใหม่นะครับสีดำเงาส่วนกระจกมองข้างครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ พับมือนะนะครับพับมือ พับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับ ใส่ blind spot อาร์ ซี ดี มาให้นะครับ มี blind spot อาร์ ซี ดี มาให้อันนี้ ให้มาทุกเกรดรุ่นอยู่แล้วนะครับ blind spot อาร์ ซี ดี นะ ในส่วนตัวตัวโครงสร้างเองครับก็เป็นโครงสร้างนิรภัย จี เอ ครับดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้าครับด้านข้างทำให้ผู้โดยสารปลอดภัยแล้วก็คงรูปห้องโดยสารได้มากที่สุดเสากาดนะครับจะเป็นแบบ สั้น อ่า ไม่เป็นไรครับถ้าใครชอบแบบ shark fin ก็ไปสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะ อ่าแล้วก็บันไดด้านข้างนะครับ บันไดด้านข้าง ดีไซน์เหมือนกันหมด ครับ ทุกเกรดทุกรุ่นนะครับ ดีไซน์ดูแลง่ายครับทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ดูแบบ บึกบึนด้วยอ่ามือจับนะครับจะเป็นสีดำด้าน จะเป็นดำด้าน ส่วนภายในนะครับตรงด้านข้างครับจะเป็นแบบ hard นะครับจะเป็นแบบ hard ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นสีดำเพื่อให้ดูแลง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงควบคุมสวิตช์มือเปิดนะครับ ลำโพงก็ให้มานะครับ สี่ ตำแหน่งนะครับให้มาสี่จุด ถ้าในตัวพรีเมียมขึ้นไปให้มาหกเนาะ อ่ะ เบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าลายพิเศษนะครับ ปรับเมนวล เบาะผ้าลายพิเศษครับโอบกระชับดีไซน์แบบโอบกระชับ แล้วก็ส่วนตัวแผงคอนโซลนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ที่วางแก้ว ก็จะเป็นหลุมลงไปนะครับแล้วก็รวมถึง ช่องด้านบนนะครับก็จะเป็นหลุมนะครับ ถ้ารุ่นที่มีฝาปิดก็อยู่ในตัวพรีเมียมขึ้นไป นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับในช่วงล่างครับ โตโยต้า เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ช่วงล่างเป็น Dynamic Cloud นะครับ แน่นอนครับควบคุมได้อย่างมั่นใจขับขี่นุ่มสบาย โอ้สดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวถังน้ำมันครับถังน้ำมันก็จุได้ แปดสิบ ลิตรครับ รองรับดีเซลครับ บี เจ็ด แล้วก็ บี ยี่สิบ อ่ะ เรามาดูล้อหลังนะครับ ล้อหลังนะครับยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับดรัมเบรกนะครับอืม ถ้าอยากได้ดิสเบรกสี่ล้อก็อยู่ในตัวพรีเมียมขึ้นไปเนาะนะครับดรัมเบรกก็ถือว่าโอเคนะครับ ทนทานนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับก็มีสัญลักษณ์ขับ Prerunner นะครับเป็น สติกเกอร์ฟอนต์ใหม่นะครับ ฟอนต์ใหม่ แล้วก็ตรงด้านหลังครับก็มีที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบด้านข้างครับ ตอนนี้ใส่มาให้ทุกเกรดเลยนะครับไม่ต้องห่วง ส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดไส้นะครับ ทั้งหมดเลยไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟรีนะครับไฟถอย เป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลย ส่วนกันชนนะครับดีไซน์แบบเดียวทุกรุ่นทุกเกรดนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุด ส่วนฝาท้ายด้านหลังนะครับ ก็ปั๊มตาโตโยต้านะครับปั๊มบุ๋มเข้าไปนะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบโลโก้สีดำเงาก็สั่งซื้อเพิ่มเติมได้เนาะนะครับด้านท้ายก็มี โลโก้ชื่อรุ่นรถนะครับ Travo แล้วก็มีกล้อง ด้านหลังครับกล้องถอย มือจับ มือเปิดก็มีไฟเบรกด้วยสามครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็ ที่เปิดก็มีที่ล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ด้านท้ายมือเปิดมีสัญลักษณ์ไฮลักซ์ กันไลด้านบนนะครับกันไลด้านบนนี้ใส่มาให้ตั้งแต่ในรุ่น Smart เลยนะครับไม่ได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม สไลเนอร์นะครับ ช่วงเปิดตัวใหม่นะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะช่วงเปิดตัวใหม่นะครับตอนนี้ liner นะครับ ยังไม่มานะครับถ้าใคร รับรถไปก่อนนะครับ ค่อยเข้ามาติด liner ที่หลังได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งครับต้องแจ้งลูกค้าทุกท่านไว้ก่อนในช่วงเปิดตัวเนาะนะครับ liner ยังไม่มานะครับ รอ liner นิดนึงนะครับใจเย็นครับ อืมที่เก็บสัมภาระโอ้ โอเคเลยนะ อ่า มันจะมีรูน็อตให้ โอ้โห เยอะมากเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด นะครับ ซ้าย แปด ขวา แปด แล้วก็ด้านหน้าอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ด้านหน้าอีก หก จุด โอ้โห อันนี้ โอ้ ดีมากเลยนะครับ รูเจาะมาให้เรียบร้อยนะครับ อืม ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ด้านท้ายนะครับ อืม สีบรอนเงินก็นะครับ ดูสว่างครับ ดูสว่างดีนะครับ ใครชอบสีบรอนเงิน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขนเงินขนทอง อืม อ่ะ แน่นอนครับ ระบบความปลอดภัยครับ ที่ใส่มาให้ อ่า แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรกครับ แล้วก็ วี เอส ซี ครับ ที อาร์ ซี ควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็ อ่า มี Blind Spot ครับ อาร์ ซี เอ ครับ เตือนมุมอับสายตาครับ แล้วก็เตือนขณะถอย โอ้ ให้มาล้นๆให้มาเหลือๆนะ เนาะ ส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมท มา เดี๋ยวพาชมด้านใน ด้านในครับ เปิดประตูเข้ามาตรงแผงประตูด้านข้างครับ ก็จะเป็นแบบ hard นะครับ แบบ hard ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมด ทั้งหมด แผงควบคุมสวิตช์ก็แบบ hard นะครับ อ่า สวิตช์ก็ปรับไฟฟ้าครับ กระจก ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ แจมทั้งสี่บาน นะครับ อันนี้ให้มาดีมากครับ ให้มาเยอะ แต่ส่วนตัวปรับพับเก็บนะครับ ออโต้ไม่ได้ใส่มาให้เนาะนะครับ มีแค่ปรับกระจกด้านข้างซ้ายขวาแค่นั้นครับ มีที่วางแก้วแล้วก็ลำโพงนะครับ แก้วน้ำก็วางได้แบบแก้วใหญ่นะครับ รวมถึงขวดน้ำขวดใหญ่ครับ วางได้เลยครับ ตรงด้านข้าง เบาะครับ ฝั่งด้านคนขับ ก็ปรับได้ อ่า หกทิศทางเลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ ปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับเอนครับ เอนเข้าออก ส่วนตัวคอนโซลนะครับ แน่นอนครับ มีปุ่มปรับไฟหน้าอัตโนมัติ มีปุ่มปรับไฟหน้าอ่าไม่ใช่อัตโนมัติสิอ่าโทษทีครับโทษทีสามารถปรับได้ครับปรับ manual ได้ปรับสูงต่ำ นะครับตัวนี้ นะ โอเคแล้วก็มีปุ่ม พี ดี เอฟ ครับกระจัดคราบเขม่า แล้วก็ฝาถังฝากระโปรงหน้า แอร์แบ็กให้มาสามจุดครับ ผู้โดยสารครับ แล้วก็คนขับรวมถึงใต้หัวเข่าคนขับ ที่วางแก้วนะครับก็จะเป็นแบบร่อง เป็นหลุมนะครับ วางได้ง่ายนะครับโอเคมาเดี๋ยวพาขึ้นนั่งด้านใน โอเคแน่นอนครับพวงมาลัยมา พวงมาลัยครับ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็ ปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะยูริเทนนะครับ ถ้าอยากได้หุ้มหนังต้องไปเกรด พรีเมียม ถือว่าไม่ขี้เหร่นะนะครับเหมือนกันนะครับการดีไซน์ ครับทุกเกรดรุ่นเลยนะครับก็มีโลโก้ Toyota ให้ครับเป็นโลโก้โครเมียม แล้วก็แถบด้านข้างนะครับก็เป็น piano black สีดำเงาอันนี้ให้มาทุกเกรดดีดีมากดีมาก ครับซ้ายขวาเลยนะครับให้มาซ้ายขวา ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ อันนี้ให้มาทุกเกรดเลยตั้งแต่ในรุ่น Smart นะครับ Smart Premium ถ้าในตัว Overland ถึงจะให้ สิบสองจุดสาม นิ้วครับ เป็นเรือนไมล์ใหญ่ ไฟหน้าครับไฟหน้าเปิดปิด เปิดปิดเองนะครับ เปิดปิด manual พร้อมกับไฟตัดหมอกหลัง ที่ปัดน้ำฝนก็ครับ ช้ากลางไวครับปรับได้สามระดับ เครื่องเสียงครับหน้าจอขนาดแปดนิ้ว หน้าจอขนาดแปดนิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบเสียบสาย แอร์นะครับช่องแอร์ เป็นแบบ manual นะครับปุ่มปรับแอร์เป็นแบบ manual ส่วน จุด fast charge นะครับ ช่องเสียบนะครับก็มีสองจุดเป็นแบบ Type C นะครับ อันนี้ใส่มาให้ถือว่าดีนะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับมี ยู เอส บี ที อาร์ ซี ปุ่มปิดแล้วก็ Auto Stop Start นะครับที่ใส่มาให้ ตรงช่องนี้ก็สามารถวางเหรียญวางอะไรได้นะครับเนี่ยช่องเล็กถ้าเป็น โฟร์ wheel drive จะเป็นเกียร์ โฟร์ wheel อยู่ตรงนี้ เกียร์ manual อือฮึ โอเค เกียร์ manual เกียร์ manual ครับก็ ยกจาก Revo นะครับยกจาก Revo มาใส่นะนะครับ เกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเพียงแค่ว่าตัวฐานเกียร์นะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ เบรกมือก็เป็น manual อ่าเบรกมือเป็นแบบ manual แล้วก็กล่องเก็บของนะครับ เป็นแบบ hard นะครับ ก็ยกจากอ่า Revo นะครับมาใส่เลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ด้านในก็ใส่ของได้ มีช่อง power นะครับ ให้ด้านในหนึ่งจุดอ่ะกระจกมองหลังครับ กระจกมองหลังตัดแสงครับ manual นะครับ ตัดแสง manual โอเค ส่วนไฟนะครับ ไฟด้านหน้าครับ คู่หน้าครับจะเป็น แอล อี ดี นะนะครับ ไฟสองแผ่นที่ครับ ด้านหน้าจะเป็น แอล อี ดี ส่วนด้านหลังครับ อันนี้เป็นหลอดไส้ อันนี้ให้มาทุกทุกเกรดอยู่แล้วหลอดไส้ครับ แต่ว่า แอล อี ดี อันนี้ก็ให้มาทุกเกรดครับด้านหน้า อืมถือว่าดี ถือว่าดีครับ กล่องเก็บแว่นตาด้านบน แล้วก็ม่านบังแดดนะครับ ไม่มีกระจกนะนะครับ แต่ว่ามีม่านคู่หน้าเลยนะครับ ด้านบนครับก็จะเป็นสีเบจนะครับ ด้านบนหลังคาเป็นสีเบจอ่ะ เดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลัง ประตูด้านหลังครับ ประตูด้านหลังก็จะเป็นแบบ hard นะครับ แบบ hard ครับ ทั้งหมดเลย โอเค แผงควบคุมสวิตช์ก็เป็นดำด้านมือเปิดดำด้านนะครับ มีลำโพงที่วางแก้วครับด้านหลัง ด้านหลังก็มี scuff plate นะครับ อันนี้ scuff plate ติดตั้งมาให้ทุกเกรดนะครับ ถือว่าดีนะ สีดำกันรอยกันรอยนะครับ เบาะนะครับ เบาะผ้าลายใหม่นะครับ เบาะผ้าลายใหม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นนั่ง ด้านหลังครับ ด้านหลังไม่มีแอร์หลังนะนะครับ ไม่มีแอร์หลังครับ ก็จะเป็นที่วางของให้แทนนะครับ ด้านหลังครับก็มีจุดชาร์จให้นะครับ ก็แปะแปะด้วยคำว่า Hilux นะครับ ด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็วางของครับ เอกสารได้นะครับ ที่ว่าด้านหลัง โอเค ประมาณนี้อืมส่วนมือจับหรือว่าราวจับประตูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ห้า หก เจ็ด แปด ตำแหน่ง อืม ให้มาดีมากครับเนี่ย มือจับเนี่ยให้มาแปดตำแหน่งเลยนะครับตั้งแต่ในรุ่น Smart เลยโอ้ มาไม่ได้กักไม่ได้กัก โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกัน อ่าพาชมนะครับ เดี๋ยวพาชมช่วงล่างนะครับ ที่อยู่ในรุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียม แหนบนะครับ สามแผ่นนะนะครับ แหนบสามแผ่น ช่วงล่างก็จะออกนุ่มเลยนะครับ ส่วนยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ อ่าเป็นล้อกระทะนะนะครับเป็นล้อกระทะ ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อกระทะนะนะครับ ทั้งในรุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียมครับจะเป็นล้อกระทะ มาเรามาสรุปกัน สำหรับเจ้า Hilux Travo Smart ครับ ในรุ่น Prerunner ครับขับสอง หลักๆเลยนะครับหลักๆเลยก็ล้อนะครับ สีดำนะอ่าสีดำด้านนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้ว อ่าไม่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับมือจับสีดำหูจกดำนะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Bi-Beam ส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับก็เป็นแบบหลอดไส้อยู่ครับส่วนไฟท้ายครับก็เป็นแบบหลอดไส้เช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็ ส่วนภายในนะครับ ส่วนภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับปรับเมนวลได้หกทิศทางนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องเสียงครับแปดนิ้วหน้าจอเรือนไมล์นะครับแปดนิ้วนะครับ ส่วนแอร์ก็เป็นเมนวลอ่ะแล้วก็ หลักๆเลย ครับ แล้วก็ใส่ระบบนะครับ อ่าเตือนก่อนการชนแล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวนะครับ อันนี้ถือว่าดีครับใส่มาให้ อ่ะนะครับ เครื่องยนต์นะครับแน่นอนครับ สองพันแปดร้อย ซีซีครับอ่า มีทั้งเกียร์แมนนวลเกียร์ออโต้เนาะนะครับ สองร้อยสี่แรงม้าครับแรงเหลือ สรุปนะครับ ในรุ่นนี้ถือว่านะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับถ้าเกิดใครชอบประหยัดก็มาในรุ่นนี้ครับก็ไปแต่งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่ชอบแต่ง ถ้าเกียร์เดิมมันก็ ถือว่าหล่ออยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับใครที่กำลังขับ รับชมอยู่หรือติดตามอยู่นะครับก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทางช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับเพียงแค่ท่านกดไลค์กด subscribe ครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย